ปกติที่บาสกินกาแฟแก้วเท่าไหร่
ก็หกสิบเจ็ดสิบทั่วๆไป
นี่ ของน้องจ้า
ทำไมครับ
พี่ดูราคาแก้วละสามสิบบาทเท่านั้น
ก็
จากหกสิบบาทเหลือสามสิบบาท
เออ
ใช่
รอเออ
นี่เพราะว่าบัตรนี้ พี ที Max Card เขาลดค่ากาแฟให้ทุกเมนูเลยนะ
อืมอืม
เดือนละสิบแก้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
<laughs> ยิ่งนี่เดี๋ยวเราไปเข้าแคมป์กันใช่ไหมจ๊ะเราต้องซื้อน้ำเปล่าเนอะหลายแพ็คที่นี่นะ
อ๋อเหรอครับ อ่าใช่
ถ้าซื้อน้ำเปล่าที่นี่หนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
หมายถึงว่าซื้อหนึ่งแพ็ค
แถมอีกหนึ่งแพ็คไปเลยใช่แล้วนอกจากนั้นน้ำกินเราแล้วน้ำของรถก็คือน้ำมันลดอีกลิตรละห้าสิบสตางค์เดือนละหนึ่งร้อยลิตร
เฮ้ยเออเหรอ เออ เหรอ
แล้วเนี่ยน้องขับรถไฟฟ้ามาเขาลดค่าเติมไฟฟ้าให้ด้วยนะจ๊ะอีกเดือนละห้าสิบบาทก็ช่วยได้อีก
ครับ อ๋อเหรอเหรอ
<laughs> ยิ่งช่วงนี้
อ๋อ อ่าเหม็นควันเหม็นควันด้วยช่วงนี้เหม็นควันขับรถไฟฟ้าประหยัดหน่อยเออ
สิ้นเดือน ใช่ ก็มีบัตรนี้ก็ชื่นใจ
เหรอเออนี่นี่
สนใจไหมคะสักนิดนึงไหม อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
นี่
<laughs> อุ้ยสีแดงว่ะ
นี่ของจริง
เฮ้ย
เพราะใช้รถน้ำมันอยู่
อ่า
ร้อยลิตร
ร้อยลิตร
สองร้อยลิตร
โอ้ยสองร้อยลิตรไปเลยเหรอ
กาแฟก็ลดได้เหมือนเธอแหละแต่ช่วงเนี้ย สิ้นเดือนเหมือนกัน
อืม
ลดยิ่งกว่าสามสิบอีก
<laughs> เพราะว่า
กินฟรี
โอ้ยเดี๋ยวก่อน ได้ถ้าพี่จะกินของน้อง เดี๋ยวน้องจะใช้บัตรพี่ไปซื้ออีกให้หมดสิบสิบแก้วเลย
ไม่เดี๋ยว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  ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อเองได้เดี๋ยวไปซื้อเอง
<laughs>